ดูโฆษณาแล้วก็รู้สึกประทับใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ฉันเริ่มสนใจประเทศไทย อีก 10 ปีต่อมาฉันก็ขอบริษัทมาประจำการที่ประเทศไทย ฉันคิดว่าการที่ได้มาอยู่ประเทศไทยตอนนี้อาจจะเพราะได้รับอิทธิพลจากการได้ดูโฆษณาชิ้นนี้นี่แหละ
I love you!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura แล้ววาเจแปนนะคะ คอนเทนต์วันนี้เริ่มมาจากพิชาไปฟังคนญี่ปุ่นเขาคุยกันเรื่องอดีตค่ะ ว่าทำไมแต่ละคนถึงมาเมืองไทยกัน ไม่ใช่วัยรุ่นญี่ปุ่นสมัยนี้นะเพื่อนๆ เรากำลังพูดถึงคนญี่ปุ่นที่อายุ 30 บวก 40 บวกไปจนถึง 50 บวกๆเลยนะคะ ได้ยินมาแล้วว้าวมากๆ เพราะว่าหลายๆ คนพูดเหมือนกันเลยค่ะว่า รู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากมาเมืองไทย รวมทั้งตัดสินใจมาไทยเพราะว่าแคมเปญโฆษณาของการบินไทยชุดหนึ่งค่ะ แคมเปญชุดนี้นะคะ มีก๊อปปี้ที่ดังแล้วก็ติดหูมากๆว่า タイは若いうちに行け แปลเป็นภาษาไทยว่าประเทศไทยมันต้องไปตอนวัยรุ่น โฆษณาของการบินไทยชุดนี้จัดทำขึ้นในปี 1996 เป็นซีรีส์โฆษณาที่มีหลาย ๆ ตอน แต่ละตอนก็มีความน่ารักอารมณ์ขันและก็ดึงดูดความสนใจได้ดี ว่ากันว่าคนญี่ปุ่นหลายคนตัดสินใจมาเที่ยวไทยกันมากขึ้น บางคนชีวิตเปลี่ยนก็เพราะโฆษณาซีรีส์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ชาขอปูพื้นฐานความรู้ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าในอดีตประเทศไทยไม่ได้เป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวของคนหนุ่มสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่ได้เป็นประเทศที่ใครๆก็รู้จัก แต่คนที่มาไทยในยุคก่อนปี 1995 เนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นที่มีอายุเป็นวัยลุงๆมาเที่ยวหาความสำราญ แล้วก็มีกลุ่ม backpacker ด้วยนะคะ แต่ก็เป็นจำนวนที่น้อยมากๆค่ะ มุมมองจากคนญี่ปุ่นมองว่าการบินไทยคงพยายามจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ และคนญี่ปุ่นในยุคนั้นเขาก็เล่าว่า บ่อยครั้งเห็นโฆษณาซีรีส์นี้ทางโทรทัศน์แล้วก็ที่ต่างๆ คำพูดติดหูก็คือก๊อปปี้ที่ว่าタイは若いうちに行けที่แปลว่าประเทศไทยมันต้องไปตอนวัยรุ่น เนื้อหาในโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งจะไปสัมผัสประสบการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะคะ และโฆษณาชิ้นนี้ก็ทำให้เกิดการจดจำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูภาพโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ของโฆษณาชิ้นนี้กันนะคะ เป็นโฆษณาที่เผยแพร่ในช่วงปี 1996 ถึง 1997 การบินไทยเปิดตัวแคมเปญท่องเที่ยวขนาดใหญ่โดยใช้ก๊อปปี้ว่าタイは若いうちに行けหนุ่มญี่ปุ่นที่เพื่อนๆเห็นในภาพประชาสัมพันธ์ชุดนี้รวมถึงในโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยมีชื่อว่าอิเซอิชิดะนะคะ เขาเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักแสดงที่ดังมากๆในยุค 90 เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างโฆษณาชิ้นนี้กันค่ะ
タイは若いうちに行け。タイ国際航空。
すげえ国。間に合わねえよ。間に合わない。
バイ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 って何？バイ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 
I love you イエーイ。
なんでこうなんの。
タイ国際航空。
Wine please.
ดีわこりゃ。
ดีไหมคะ
Very good.
気持ちマッサージ。気持ち。
何をする。
I love you, baby.
最高。
タイ国際航空。
นอกจากตัวโฆษณาทำได้ดีแล้วยังมีอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้คนญี่ปุ่นมาไทยกัน คือในช่วงปี 1996 มีรายการทีวีรายการหนึ่งที่ดังมากๆในญี่ปุ่นนะคะ เป็นรายการแนวผจญภัยท่องเที่ยวต่างประเทศแบบโบกรถไม่ใช้เครื่องบินดังขึ้นมาในช่วงนั้นนะคะ และก็ยังเป็นช่วงที่นิยายเรื่องชินยะทกคิวเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอกพยายามเดินทางจากเดลีไปลอนดอน ระหว่างทางแวะพักเมืองนั้นเมืองนี้เพื่อดูว่าชาวบ้านแต่ละเมืองมีความเป็นอยู่ยังไง เป็นการเดินทางแบบประหยัดสุดๆ พักที่ถูกๆ เห็นโลกมากมายจากการท่องเที่ยวในต่างแดน ภายหลังดังจนถูกสร้างเป็นละครโทรทัศน์ ซึ่งทั้งหมดที่พิชาเล่ามานี้เนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ก็เลยมีคนเริ่มสนใจอยากมาไทย เด็กมหาลัยญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะทำงานพิเศษ แล้วพอถึงปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิ ปิดเทอมฤดูร้อนก็จะซื้อตั๋วราคาถูก backpack มาที่ถนนข้าวสารเมืองไทย จากนั้นก็เริ่มให้ความสนใจไปทะเลอย่างภูเก็ต อาหารไทย นวดไทย สปาไทยก็เริ่ม popular ขึ้นมาตั้งแต่ยุคนี้ค่ะ ผ่านไปแล้ว 20 ปีนับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงวันนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวพิชาขอเอาตัวเลขก่อนโควิดมาให้ดูกันนะคะจำนวนคนญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยมีจำนวนมากถึง 1,806,340 คน ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ อาหารไทยหลายอย่างอย่างเช่นข้าวกระเพราต้มยำกุ้ง ก็ฮิตจนถูกนำไปขายในญี่ปุ่น ยิ่งในช่วงนายกอาเบะที่ยกเว้นวีซ่าให้กับคนไทยทำให้มีการเกิดขึ้นของ low cost airline มากมาย คนญี่ปุ่นเองก็ได้ประโยชน์นะคะ หนุ่มสาวญี่ปุ่นก็มาเที่ยวไทยมากขึ้นจนกลายเป็นประเทศยอดฮิตไปเลย มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มาไทยเพราะแคมเปญของการบินไทยชุดดังกล่าวเขาพูดขึ้นมาว่า ผมคิดว่าแคมเปญนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ นอกจากแคมเปญก๊อปปี้และก็ตัวโฆษณาที่ทำสำเร็จแล้ว การบริการของการบินไทยก็ดีเลิศ อาหารบนเครื่องก็อร่อย พูดถึงอาหารบนเครื่องเนี่ย เพื่อนคนญี่ปุ่นของพิชาเคยเล่าว่าชอบน้ำผลไม้ของชบาที่เสิร์ฟบนเครื่องมาก ซึ่งพิชาก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหม จุดนี้คิดว่าการบินไทยเขาก็คัดสรรมาอย่างดีนะคะ อย่างน้ำผลไม้ที่เลือกเป็นชบาเนี่ยก็คงเลือกมาแล้วว่ารสชาตินี้จะถูกใจทุกคน เพราะว่าในเวลาต่อมาน้ำผลไม้ของชบาก็ไปเป็นไวรัลในญี่ปุ่น อย่างที่พิชาเคยเล่าไปในคลิปผลไม้นะคะ ที่มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวญี่ปุ่นมาเมืองไทย แล้วบังเอิญได้ดื่มน้ำผลไม้ชบา ชอบจนต้องแบกกลับไปญี่ปุ่น แล้วก็เอาไปเล่าต่อในโซเชียลจนขาดตลาดไปพักหนึ่งนะคะแล้วพอดังมากๆเนี่ยในญี่ปุ่นก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นที่คิดค้นเมนูเอาน้ำผลไม้ของชบาไปต่อยอดเป็นเมนูอาหาร ซึ่งก็คือนี่จ้า เมนูหม้อไฟแตงโม ไวรัลไปพักหนึ่งเลยนะคะ สุดยอดการต่อยอดของญี่ปุ่นจริงๆ ใครยังไม่ได้ดูคลิปผลไม้เนี่ยเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปพิชาจะมาอ่านคอมเมนต์คนญี่ปุ่นที่มีต่อโฆษณาการบินไทยชุดนี้ให้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ คนแรกเขาบอกว่าอิเซอิชิดะที่โฆษณาให้กับการบินไทย ไทยวะวะไกอุจินิอิเค หรือประเทศไทยมันต้องไปตอนวัยรุ่น คนอายุ 40 บวกลบน่าจะจำกันได้หลายคน ตอนนั้นฉันยังเป็นนักเรียนอยู่รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมาก การมาไทยเป็นการเปิดโลกที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยสัมผัสมาก่อนในญี่ปุ่น แม้จะผ่านไปแล้ว 20 ปี แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะแนะนำให้คนหนุ่มสาวไปเที่ยวแล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไทยคนต่อมานะคะเขาบอกว่าดูโฆษณาชิ้นนี้แล้วก็ไปเที่ยวเมืองไทยเลย ตอนนั้นน่าสนุกจริงๆ คนต่อมาค่ะบอกว่าภาพของเมืองไทยในสมัยนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ และคนต่อมาค่ะบอกว่าสำหรับฉันแล้วสมัยนั้นมันเยี่ยมที่สุด คนต่อมาค่ะบอกว่าถึงจะไม่ได้เป็นหนุ่มสาวแต่ก็เที่ยวสนุกนะเมืองไทย ทั้งกรุงเทพทั้งพัทยาภูเก็ตอีสานเชียงใหม่เชียงรายสนุกจริงๆ ถ้าโควิดคลายแล้วเนี่ยก็ไปเที่ยวเมืองไทยกันนะ และความเห็นต่อมาค่ะเขาบอกว่าไปไทยมาแล้วหลายครั้งเป็นที่ที่ดีจริงๆ อาหารเผ็ดไม่ปราณี กินน้ำก็ไม่ช่วยให้หายเผ็ด นวดสบายมาก จะว่าไปก็มีคนโกงเยอะเหมือนกัน แต่ภาพรวมก็สนุกมากเลย คนต่อมาค่ะบอกว่าเป็นโฆษณาที่โดนใจเนาะดูแล้วอยากจะไปกินอาหารไทยขึ้นมาทันทีเลย และคนต่อมาค่ะบอกว่าตอนที่เห็นโฆษณาชิ้นนี้ฉันยังเรียนม.ต้นอยู่ ดูโฆษณาแล้วก็รู้สึกประทับใจ และนี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ฉันเริ่มสนใจประเทศไทย อีก10 ปีต่อมาฉันก็ขอบริษัทมาประจำการที่ประเทศไทย ฉันคิดว่าการที่ได้มาอยู่ประเทศไทยตอนนี้อาจจะเพราะได้รับอิทธิพลจากการได้ดูโฆษณาชิ้นนี้นี่แหละ คนต่อมาเป็นคุณผู้ชายนะคะ เขาเล่าว่าสมัยนั้นผมน่าจะอายุประมาณ 18-19 ปี ช่วงแคมเปญการบินไทยออกน่าจะเป็นช่วงเดียวกันหรือก่อนที่หนัง The Beach จะมาถ่ายทำที่ไทย และช่วงนั้นก็เป็นวิกฤตสกุลเงินเอเชียด้วย backpacker ก็บูมมากๆ พอปิดเทอมฤดูร้อนแล้วก็ปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิ พวกเราที่เป็นนักศึกษาก็มุ่งหน้าไปข้าวสารกันเลย มาที่ข้าวสารเสร็จก็ไปอินเดียแล้วก็ไปกัมพูชาต่อ สรุปแล้วผมก็คือผู้ที่มาเมืองไทยเพราะได้รับอิทธิพลจากโฆษณาการบินไทยยุคนั้น คนต่อมาค่ะบอกว่าฉันก็โดนตกจากโฆษณานี้นี่แหละก็เลยได้ไปเมืองไทย ทั้งก๊อปปี้โฆษณานี้ทั้งตัวคลิปมันโดนใจจริงๆ ตอนนั้นอิชิดะยังรออยู่เลย และคนสุดท้ายนะคะบอกว่าตัวก๊อปปี้ที่การบินไทยใช้ทำโฆษณาว่าไทยวะวากายอุจินิอิเคหรือประเทศไทยต้องไปตอนวัยรุ่น ตอนผมที่ไปเมืองไทยก็นึกถึงคำคำนี้เข้ามาในหัว แล้วพอได้ไปมันดีมาก อาหารถูกและอร่อย เฉพาะกรุงเทพนะสะดวกมากๆ ใกล้ๆกรุงเทพก็มีอยุธยาที่เป็นเมืองเก่ายังมีซากปรักหักพังของอดีตหลงเหลืออยู่ แล้วถ้าขึ้นเหนือก็จะได้เจอกับชนกลุ่มน้อย ขี่ช้างเข้าไปในป่าได้ ถ้าลงใต้ก็จะเจอชายหาดสวยงามมาก รู้สึกเหมือนจิตใจถูกชะล้างไปด้วย ประเทศไทยมีทั้งด้านที่เป็นเหมือนประเทศพัฒนาแล้ว บางด้านก็เหมือนกำลังพัฒนา ไทยยังอยู่ใจกลางตะวันออกเฉียงใต้ เวลาไปประเทศไทยจะพบกับนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆ มากมาย ตอนที่ไปท่องเที่ยวไทยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกับผู้คน ได้รับแรงบันดาลใจมากมายมหาศาลเลยล่ะ แม้จะเป็นโฆษณาที่เก่าแล้ว แต่มาดูตอนนี้ก็ยังรู้สึกได้ถึงสีสันความสนุกสนานของประเทศไทยที่สื่อสารออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่โฆษณาชิ้นนี้ได้จุดกระแสทำให้คนญี่ปุ่นอยากมาเที่ยวประเทศไทยกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของหนุ่มสาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนานต้องมาเที่ยวตอนหนุ่มๆสาวๆนี่แหละถึงจะคุ้ม ไทยว่าวากายอุจินิอิแค่ทุกคนเห็นด้วยกันกับประโยคนี้ไหมคะ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ LINE @maruwa แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า